โอ้ไฟ
<laughs>
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สอนหลอด
เออหางฟาดนี่
สอน ที่อ่านคอมเมนต์ไหม
คนบ่มัก คนบ่มัก
ใส่กล้องเน็ต
คนบ่มักเพลง
โอ้ไฟ
<laughs> จุกบ่ <laughs> นี่หลอด บ่มีคนพาไปย่างใด เนื้อจุกบ่บัดนี้ <laughs> หางมาไล่หลังคือฟาดก็ว่า ฟาดแม่นแต่ว่า เขางามเลยวะ เออ
โอ้ยหลับมันนวดเลยพ่อจะเป็น โอ้ ตอน
เครียดแล้วบัดนี้เครียดแล้วบัดนี้
โอ้ย โอ้ย จุกดิมานวดเลย โอ้ยแม่นแต่ว่า
กลางเป่าพอดีเลยว่ะ ลาขอโทษจุบกันจุบจุบกัน
จุกกัน จุกกัน
ลาขอโทษ
จุกกัน
เฮ้ยดะเอ้ยแลบลิ้นใส่อาปากพร้อม
เวลาอยากถึงเวลาหิว
โหดโพ่เนาะ
โอ้ โอ้เวลาหิวเวลาหิวเล็กน้อย
หมากับพ่อหมาเอา
ยังอีกแล้วปะเนี่ย
เอา เอา หวงพ่อละบัดนี้เอา
ยังละบัดนี้
หวงพ่อละบัดนี้เอา กวมไว้แล้วกวมพ่อไว้แล้ว เออ จังแมนเนาะโชว์บันทาย วู้
ลาลูกสาวเอ้ย
เคลียร์ดินลงมาเบิดเรา โอ้เออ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 
ลาลูกสาวไผ่นั่งยิ้มหาน เลี้ยวบังไปนาน
มีคนกวนหน้าห้านมีคนกวนหน้าห้านเอ้
ๆมาไหว
ย มีคนกวนหน้าห้านนะคะ
แต่น้อมัว
หมู่เขาเบิ่งหมอลำตั้งปีกวนหน้าห้าน
เฮากระจอบมึงอยู่ลูกสาวไผ่กะบ่หัว ดูน้องจังแม่นงาม
กว่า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 
เห็นแล้วแต่หัว
ไปกวนพี่กว่าละบัดเหนียว
ยาม
กวนพ่อบ่ได้
เดี๋ยวเบิ่งดอกไกลไกล
กว่าลุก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 
ห้าม
กว่าบ่ย่านติ
ไว้เด้ อ หัวใจ อย่าคิดหลายสิเป็น
มาแล้ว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 มาใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอย
บ้า ลองเอ๊ะกะบ่ได้ ยกวงกลับมาร่วมรำวงสามัคคี
<laughs> บอกว่าบ่ให้ร้องเนาะล่ะ
เบิ่งโก
ก็ยังว่าคนบ่อยากให้ร้อง
เหมือนปีก่อนมา
<laughs>
ไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญา
ตึงหางตึงขาเลยฟาดรั่วฟาดขาฟาดหาง
ผมก็บ่กล้า เจ้าคงบ่มาฟัง
โอ้
ลำ หนีไปต่ำไปต้องตั้งใดจดหมายน้อยบอกข่าวหนีไปต่ำต้องตั้งใดจดหมายน้อยบอกข่าว
พูดอะพูดอะ ทั้งขาทั้งหางทั้งมือทั้งห่วง
เห็นลมหนาวพัดกายไปคนไปสนอยู่ใส โอ้ดินใต้ผมไปเลยหรอ
นึกว่า ดินพังลงหมดเลย
จะดีดคักแท้ ทำไมเจ้าก็มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเสื้อผ้าเสื้อชี
เครียดแล้ว ปุ่นเครียดแล้ว เครียดแล้ว
วิตหมดจิตใจปองคนงาม ออกหน้าเวทีวันนี้ไม่มีมาลัย เต้นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำ
ที่กวน
หัวใจอ้ายชอบคือทอดแต่สาวฟังลำ
กวนพี่กว่า กวนกว่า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 
ใครน้อที่มาช่วยทำหัวใจหมอลำทำตรม
ตัวป่วน นั่นใส่เกียร์ถอยแล้วใส่เกียร์ถอยแล้วใส่เกียร์ถอยมาแล้วจอบมาแล้วจอบมาแล้ว จอบมาแล้วใส่เกียร์ถอย
เห็นลมตองตาแล้วเนาะ
หางหาง
โรย
หางก็เก็บเด้อหางแข็งไอ้โจ้
อะไรก็มี เสื้อสีเสื้อสีฟาดงวงฟาดงาเชือกงวงฟาดหาง
เฮ้ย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 
ขาหลัง
ดินไหลลงมาหมดแล้ว บ่ถึงบ่ถึงขาบ่ถึงเครียด
สวัสดีครับแม่มาริวานครับผมเขา
ขาบ่ถึงแล้วเครียดแล้วนะ
ลองเพลงเปิดหมวก
นี่นะเออน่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 ะ
ลองก็บ่ได้คนก็กวน
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
โอ้ยคนของไปตั้งใดอะไรเงี้ย เปิดหมวกบอกครับเปิดหมวก สวัสดี อยากฟังพี่ก็บอกเด้
ไปถือพี่กวางไป
อ
ไปเลยโพใน
เจ้าง่ากับงูงูเห่าเขียด เอ็งหน่อยไปพุ่นไปพุ่น
ไปแล้วพุ่น
ไปพุ่นไปพุ่นไป ไปพุ่นไปพุ่น ไปแพนด้าไปยืนน้ำพุ่น ไปพากันไปยืนน้ำพุ่น
มาแล้วมาแล้ว
อร่อยมาซอยกันลูกมาซอยกันมาซอยกันจะได้กินผลไม้
จอบลอยมาอีกแล้วจอบลอยมาอีกแล้ว จอบลอยมาอีกแล้ว
ขอนั่นเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วมักเบาฟังล่ำ ฝนตกปล่อยๆกับบรรยากาศดีๆครับผมบรรยากาศเย็นสบาย บรรยากาศหนานอนแต่บ่ได้นอนครับวันนี้เปิดตลาดครับ อุดหนุนได้เลยครับเด้อตะกร้าสองตะกร้าได้บ่ตะกร้าละ
แม่ค้าสิรับเหรอ
50 คะแน
ตาหม่อยๆละพุ่นพุ่นพุ่น
น เบา
มือมาบ่หอดเนาะ
เอาขึ้น ลองจังใดวะ
ก็ใส่ขาหลังเอาตัว
ลองจังใดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับกำลัง จูนสมอง
จริง
จูนสมอง
<laughs>
หลอน กำลังสิ อันนี้ร้องเลย
โอ้มีคนกวนแม่เอาคนกวนหมอลำแม่เอา
เขาสิร้องเพลงให้แม่ฟังนี่แม่หลอด
เอา
โอ้ยกำลังสิจุนหาเพลงอยู่
สอหอมาถ้าแม่สอหอมีเด็กน้อยกวนหน้าห้านนี่
จะแม่น ไป ยายสมไปยัดแจ้งอันสอหอมาแต่แม่สอหอ สอหอมาเนี่ย เด็กน้อยกี่ดื้อมากวนหน้าห้านเนี่ย เออเดี๋ยว
เด้
ยากจะร้องเพลงได้บ่นี่ครับนี่ โอ้ยเดี๋ยว
ดินใต้จนพังลงมาหมดล่ะ
สอหออยู่ไสสอหออยู่ไสมาอันนี้เด็กน้อยกวนหน้าห้านจะร้องเพลงก็บ่ได้ครับนี่ เด็กน้อยโวยวายเด็กน้อยโวยวาย
ฝนก็โปรยปลายโปรยปลาย
เอ้ยเออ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 เด็กน้อยโวยวายเออเด็กน้อยโวยวาย โอ้ย รอดพอจะได้ร้องเพลงมัน
มันเลยสิหักเนาะเก้าอี้นี่เนาะ
โอ้ย รอด
บ่หักบ่แล้ว
อาลอด
โวยวายแล้ว
อาลอด เป็นหยังขี้ดื้อแต่รอด อาลอด
เออ เออ อืม เออเออแล่นหนีไปหาแม่ละบัดนี้เออเออ เวลากวนเขาละกวนได้
ร้องเพลงก็ไม่ได้ร้องเพลง
ยามเขาสิกวนคือละหนีไปหาแม่ ไปพึ่งแม่
นอกจากขาหลังหางตูดตายด้วยหลอด <laughs> ฝนตกครับผมฝนตกครับ บรรยากาศที่ฝนตก หลอดเอ้ย เอ้ยหลายที่อ่านคอมเมนต์ได้ป่ะเอ้ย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  อย่า โอ้ย
นั่น
นั่น โวยวายโวยวายอยากเอิ้นแม่มาน่ะเอิ้นแม่มาฟัง หลายหิวหิวกวนพอจะได้พอสิซอย พอ พอ พอสิซอยเอิ้นแม่มาสั่ง มันอาจเป็นราคา หากันนี้ อาละ
อู้ยกขาสูงอีกต่างหาก
อาละ ไม่ตีไปข้างตัวเลย จับมันกระโดดอยู่
ความพยายามของเด็กน้อยเนาะขาไปบ่ถึงเนาะ
สาวผู้ใดเด้อผู้ใดเอ้ย
นั่นนอนอ่อนแล้วบัดนี้
ตามเออเล่าอยู่ไม่รู้ไม่ยังรักกับดีไง
อืม เมื่อยก็เป็นบ่
ฝนตกปล่อย เอาพอปะไป
นอนลงฟังลำนอนลง
เดี๋ยวหาอันมาลองเพลงให้แม่ฟังครับ
นอนลงว่าฟังลำแหม บรรยากาศกับเป็นตานอนเป็นตานอนฝนลิ่นลิ่นโปรยโปรย นอนลงฟังหมอลำแหม
ฟังมารับพอจะลองเพลงให้ฟังโอ้ยสาวฟังล่ำมึง เออ เออ อ่ะ รถยางคอมเมนต์นี่แม่ โอ้ย
ล่ามไปทั่วละบัดนี้
ไม่ได้ครับ ลูกสาวผู้ใด
ล่ามไปทั่วละบัดนี้
ล่ามล่ามล่าม แม่ ร้องเพลงให้แม่ฟังอยู่นี่ ครับ พอจะร้องเพลงให้แม่ฟังให้แม่ นอนลงดีๆคนจะร้องเพลงให้ฟัง
เออนอนฟังเพลง หลับลง หลับลงดีๆ เออ เออนอนถ่าฟังเพลงเดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงให้ฟังกล่อมนอนกล่อมนอนฝนกระตก ฝนกระตกบรรยากาศก็ดี บ่ได้ยินเสียงนักร้องดอกเสียงมีเสียงตับเสียงฝน โอ้ ตกมันใหญ่เลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บายบายค่ะอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะคะ โอ้
จับโก้โก้เลย กำลังใจเหรอ